สวัสดีครับทุกคนผม
Taeexzenfire นะฮะ
ก็ใช่แล้วนะ ผมก็ได้ไปเห็นคลิปในอินเทอร์เน็ตอีกแล้วนะฮะว่าเอ้ยถ้าเกิดเอาน้ำแตงโมไปต้มเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผลลัพธ์ก็คือมันเกิดเป็นเต้ขึ้นมานะฮะก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะ ผมก็เลยมีความสงสัยนะครับว่าเราจะสามารถเอาน้ำ มาต้มได้ไหมนะครับ ซึ่งน้ำ
ว้าว
แถวบ้านผมมันมีรสชาติเค็มคล้ายๆกับน้ำทะเลด้วยนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมทุกคนครับก็สรุปคลิปนี้ได้ง่ายๆนะครับว่าถ้าเกิดเอาน้ำ
ว้าว
เนี่ยไปต้มนะครับ มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าถ้าน้ำ
ว้าว
นั้นเค็มด้วยนะ มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า
นี่นะครับ